บรรยากาศอยู่ที่ดันเทิงประตูไ้เพื่อเปิดในขึ้นส้มปกติเดอ้อคนเล่าค่าเข้าส้มค่าขึ้นประตูไซแมนหาปั 5, นกีบแต่ว่าเป็นคนต่างประเทศแงสามสิ 30, บปันกีบหนึ่งดอลล่าร์หนจุด้าอลลาร์โมแพ่งเนาะนี่เปิดในส้มปกติมันนี้อากาศดีดีอยู่ที่ละคอนลงยงจันก็เลยพามาส้มบรรยากาศอยู่ที่ประตูไซเนาะ สมวิทิทีศนัตัวเมืองยังจันมุมสูงหัวสันท ธานาคารลาวฝรั่งฝรั่งลาวเสียออกไปประตูไซ้ปนี่ท่านผู้ชมติดตามนากันเดออยู่ที่ประตูไซตอนนี้ตะลินตะเทียวยเยอะบอออกจากหันเขาเปียก จะเปิดน้ำพูลได้ฮะโอ้มีคนไลยอยู่ได้เปิดได้ขึ้นทิงอยู่บ่เบิ้งเบิ้งเบิ้ได้ขึ้นไปเทิ่งโดนแล้วเนาะอยากขึ้นไปย่างล่อลินติดตามไปน้ากันเด้อสิพ้าขึ้นเทิงประตูไ้มาเอนี่ถ้าว่าเพิ่นเปิดได้ขึ้นเนาะเดี๋ยวไปเบิงน้ากันก่อน มงยังเนาะแปดโมงหาิมหาหน้าทีตอนนี้เห็นคนอยู่ลุมไล่หลทานาากับไล่หลไนจะบโเปิดได้ขึ้น,นอบ่าเนาะเขาบเปิดได้ขึ้นนี่กูจะเขาา <c oughs> ้าไปไหนนี่ยจะขึ้นไปเทิน้บดขึ้นโดนและแต่ว่าเห็นพญา่าไพ่ขึ้นมือก่อน เปิดยูเปิดยูเห็นก็จะเปิดประตูยูเดี๋ยวฝากรถกันเนาะเบื่องว่าฝากรถอยู่นี่เท่าไรน,นี่สิบพันนี่แหละหาพันหรือสิบพันนี่แหละพูดจอดนี่ก็ได้นี่ยังมีบอลวังอยู่ เที่ยวจีนหลายๆนักท่องเที่ยวเล่าหลายๆก็จอดขังรถขั้นนั้นกันได้บอกก <c oughs> ็จะกำลังลงรถเพิ่งจอดขังรถขั้นนี้ซะที่นี่จะมีจุดถ่ายหัวอยู่ด้ นี่สำหรับรถเมย์ที่นี่ <c oughs> เดี๋ยวเด้อหาบนจอดไปก่อน <c oughs> เขียนบนบัส <c oughs> บนรถเมย์ได้นี่เจ <c oughs> ้ารถเมย์เขาปุ๋ยมาจอดกอน ลสีผ้าขึ้นประตูไซเนาะมาเอา okay, okay. น้ำผู้ปิดละ <laughs> มาฮอร์อะไรน้ำผู้ปิดละ <laughs> ขึ้นเวิงดันเทิงเนาะสิเป็นอะไรบมเดิึ้นไปโดนละแนมไปเห็นคนขึ้นอยู่ นักท่งเทีย่ยวจากจีนมาหลายปิดแล้วน้ำผุ้ทำน้ำมันนะอะสิขึ้นไปเท่ง เพิ่น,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 นาาขึ้นเนาะหนักท่องเที่ยวกัมาหลายคือเก่าเนาะประตูใส่กับ้ามาเรื่อยๆงามคือเก่ามายันเป็นกับงามคือเก่าเด่กกับภาพมาขึ้นไปแล้วก็ลงมาเนาะอาจจะบุขึ้นหอดจอมสุดมือนนี่นยโอ้คิวเงาคิยวยาว คนเล่าหาพันหนึ่งวะต่างประเทศเซมันสามสิบต่างประเทศสามสิบเนาะคนเล่าหาพันกีบขังก่อนทีิปเปนวัดชิสะเกตอัน,นหอพระแก้วเพิ่นกับโบเก็บเงินนำสักเอาแปล่าโบเก็บเงินนำสัก พี่ซีมีความสุขดีเพิ่นมาเที่ยวเนะาะอปู่ซุ้งไวมันะ่งคนเล่าอะไรจับคนล่าเหรอคะผ่านคนล่าคนล่าจ้ะท่านเลยบ่นี่เออ,อนักท่องเที่ยวเนาะพาเบิ่งบรรยากาศ คันใดเพิ่นกนปะปรับปรุงใหม่น,น้อยนึงเนาะเซิรม,มันใหญ่ขึ้นยางสบายขึ้นกว่าแต่เก่าเนาะ้างในเพิ่นกะท่าสีท้าเมื่อก่อนบม่ได้ท่าสีเลยเป็นเป็นสีแบบนี้เนาะเป็นสีปูนแหละมันจะเป็นเมืดเนาะแต่ว่าท้าสีขาวมันก็เห็นแจ่งดีขึ้นมาแล้วจุดนี้เกินว่าสันสอง ั้นสองนี่จะมีผู้ภาพเนาะของประตูไซแต่ล,ละระยะอันนี้น่าจะเป็นตอนพันส่งางธมิตรผู้ภาพแขวนไว้เนาะทายเพื่อผู้โบุญไดมาเบิงเนาะสวงระยะเวลาธมิตรอ,อันนี้นะอันก็อยหาสิบเจ็ด กำลังก่อสร้างคนดุ่นเก่าเนาะที่เพิ่นเกิดท่านนะนะตอนสมัยอยู่ลาวเนาะก่อนพ่นไปตางประเทศกะนหนาจะเห็นอยู่เนาะหาสิบเจ็ดเนาะตอนนำถ่วมปีใดวะหกสิบหกบอกอันนี้แมนปีพังกระลอยหกสิบ ยุดสาส่ส่วข้าวยอนในคนกองแรงหยุดตำหนาดโอ้ทรงปีพันก้ารอยหกสิบนี่สางใดซ้ำนี่หกสิบแล้วก็หกสิบสองหกสิบสองในแมนเอา้านำถววั่วมาโอโบแมนเนาะโบแมนนี่หกสิบสองก็คือหุบนี่อา่าอันนี้หกสิบหกนลยนำถั่วหกสิบหก หลายคนกันาจ,จะโหดเนาะเห็นข่าวอยู่66-68อันนี้ปี68สร่างสำเร็จปีพังก้รอยหกสิบแปดเดินยังเป็นเดินดินแดงเนี่ยพังกรอยเก้าสิบสามอ๋อเก้าสิบสามนี่มีตนน้นแปกเนาะเดินเนี่ยก็เป็นเดินเน้เน,น้อยนะคระเจะโขมากกลไกนี่เลย 68 2008นี่มีการติดตั้งคลองอันนี้ใซคปี2009หลายสุดปี2009มีนะ้ำผูเนาะปรับปรุงน้ำผู๋เลยระบบไฟแสงสีนี่จนดฮอดปี2 0 0 4เดินนี่เนาะก็ยังมีหลั ie, ลากฐานมีการปรับปรุงใหม่ตามที่เราเห็น หูบนี้เป็นหูบวางแสดงขนาดใหญ่ตอนปีพันเการอยหกสิที่ว่าน,นำถ่วมจนได้ขี่เฮือเนาะตอนนั้นนะนำถว่วเยังจันปีนี่เนาะสองพันเจ้าสี่ทว่าเพิ่นบุมมีคู่กันนำกันหนาจะถ่วมคือกันกับปีพัน6กยหกตามผู้เถ่าผู้แกเพิ่น บอกสู่ฟังเนะคนคอมเมนต์เข้ามาในคลิปของเทอร์รี่เลวได้ครับของสันติภาพโลกปี2008ลาร r ซี e i v e ะอธิบันทีทูเท w า r ันเอ a เ e อร์พีสก้องอันนี้ประตูใส่ของลาวอันนี้ประตูใส่ของฝรัง่งฝรั่งเศส สวยงามคนละแบบกระทือว่าเป็นแลนด์มาร์คของประเทศลาวของเวียงจันเนาะนักท่องเที่ยวที่มากอะต้องได้มาจุดนี้แลวก็ทาัดล้วงเนาะตรองได้มาประตูไซมาถ่ายหูปเมาเบิงเนาะเอาสิขึ้นไปสัน 3, สามสันเทิงอีกจะมีการแสดง หูภาพของอันสนทีเก่าแก่ต่างๆเนาะวัดศิีสะเกตวัดองค์ตือวัดอินแปลงหอคำเสียงควนตลาดกลางคืนแคมของมีโทรภาพแสดงภาพวิดีโอเ,เบิป่ปพนะร้อมเนาะเปิดเพลงมีจอโทรภาพสีดานเลยได้เนี่อันอนี้การแสดงหูภาพของชนเผ่าต่างๆเนาะทางด้านนี้ ทางนีด้านนี้มันแสดงอมอลดกโลกอยู่ในา่มลมิังแน่เนาะบัดผู้จัมบาซักทงไฮฮีนเนาะ้วก็ด้านนี้จะมีหูภาพอยก่คือกันหูภาพเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวด้านนี้กว้างเนาะเป็นห้องหลงเลยตะกี้ตอนนั้นตะกี้นะคือข้าเจ้าคล้ายเครื่องอยู่จุดน,นี้นะ ขายเครื่องของทีละหนึ่งเครื่องอยังต่างๆเนาะเครื่องพุงกุญแจบอเครื่องนงบ g สินะไปเอาขึ้นไปสั่นต่อไปมาสุนาสนดสน,น,นี่วันสิบหขึ้นหัวสั่นเทิงชมวิวได้เนาะชุดนี้สามารถแนมเห็นอยังต่างๆแถวนี้อาคารบ้านเฮือนตเอาขึ้นสั่นเทิงต่อไปกัน ยังเห็นลายก,ก่าเกา่าโอ้โหได้ลืมขวดน้ำอยู่นี่สำนักง,งานนายกรัฐมุนตีนี่จมเมืองเวียงจันทร์ได้เนาะขึ้นเทิงเขาหนีน้เนาะจะเห็นดีขึ้นเทิงอีกสันหนึ่ง ึ้นทึงดีกว่าเนาะเดี๋ยวพาเบิง่งดันเทิงแล้วแหละกันเห็นดีกว่านี่สันเทิงอระลีจะขึ้นไปนี่เนาะจะปุ้ยปุมีคนสำเนียงปกติคนขึ้นไปแห่กันไล่หลาย,ลายแต่ว่ามไปดังเนานะพาเบิ่งยนันเนี่ยลวกันจะมีผ้าให้กาวใบปูซาเนาะ เราจะพาเบงด่านทิตแตเป็นหนอกก่อน <Okay. S 1> <Okay. S 2> จุดนี้ก็สามารถได้เห็นเมืองยงจันทร์ จิ้มมาหลายๆรถมีจอดจอดฐานนักท่องเที่ยวฝากรถหาพันกีบโบแพงเนาะก็โอเคเนาะวันดืนก็จะเก็บสิบพันกีบอ่ะพาชมวิวเมืองยังจันเนาะอากาศแจ่มใสดีเหมือนนี่เลยอยากพามาชมวิว Ê, tương đèn đèn Ồ, lao tho à บึงไปทำกันเด้อทำบุษมมีกระถางดอกไม้ลูกต้นบัวอันนี้ก็ถนนหลานสร้างอ้ยมมุมนี่งามนะ<อ>เห็นหอข้ามก็จากจุดนี้ไป แฝดันอยากอยากคลายๆคึกแฝดเนาะพอ <_ an> ขนาดใหญ่สำคัญยู่แถวยิงจันเซนเตอร์ได้ไ <_ an> ปฮะสมต่อยอจังหน่อยเนาะก่อนจะจบคลิปพาบึงบรรยากาศบานเฮื่อนโอ้ข้างนี้เป็นสวนสาธารณะที่เพิ่นขยายออกมาดานขางเนาะ กระทรวงยุติธรรมเกา่าจุดนี้นะอาคารถึงหมางออกละจุดนี้เป็นห้องน้ำเนาะกำลังก่อสร้างบนแหลวซ้ำบนจนรถหนาจะเหละไรกูเหนียวเพราะลวดจอดหันไดบนเนาะเส้นทางดันลังกะบุทันได้ขยายเนาะแต่ว่ากะดีอยู่ได้กะบ,บกุได้แคบเกินไปกะใส่ได้อยู่นเนาะฮะกะสิบประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมบรรยากาศอยู่่ทีเตียงจันทรงนี้ ขึ้นไปไล่เธอแล้วเนาะขึ้นไปแล้วมันี้เอา้าสำหรับคลิปนี้ก,กับสิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมขอบใจทุกท่านที่เขามาหับศพเนาะไปพบกันใหม่คลิปวีดีโอหนาเด้อ